พอถึงเวลาเขาก็กรูเข้ามาเลย ไปชนกับป้าคนนั้นน่ะ จนแกล้ม แต่ป้าแกบอกว่าเหมือนโดนเตะเลย เหมือนโดนอัดซ้ำกระแทกเข้าไปอีกต่างคนก็ต่างกรูเข้ามาแย่งข้าวสารกัน
อืม ค่ะ
เหมือนเขาเตรียมกระสอบมาเลยนะครับเขาโกยลงกระสอบกระสอบกระสอบเลยอะครับ
อือฮึ
พอถึงเวลาแจกโรงทาน มันจะมีบุคคลกลุ่มหนึ่งประมาณ 5-6 คนนะครับ นั่งอยู่ข้างหลังของ คนที่จะแจกข้าวสารนะครับ บริเวณทางข้าวสารน่ะ
ค่ะ
พอถึงเวลาปั๊บเขาก็กรูเข้ามาเลย เขาไม่ได้เข้ามาต่อแถวข้างหน้า เหมือนเขา ฉาบฉวยโอกาสนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เขากรูเข้ามาเสร็จปุ๊บคนข้างหน้าที่เขาต่อแถวรอ เขาก็เห็นคนข้างหลังกรูเข้ามา เขาก็
อืม
ดันเข้ามา เขาก็แย่งกันทีนี้เขาก็กลัวไม่ได้กัน ก็เลยเกิดการแย่งข้าวสารกัน แล้วก็ ไปชนกับป้าคนนั้นน่ะ จนแกล้ม แต่ป้าแกบอกว่าเหมือนโดนเตะเลย
อืมแกล้มลงไปกับพื้นเลยเหรอคะ
จนแกล้มอัด ล้มลงไปอัดกับโต๊ะอะครับ
อ๋อ
บริเวณขอบโต๊ะ
อะฮะ
ใช่ครับ ป้าแกบอกว่าเหมือนโดนเตะเลย แกก็ล้มลงไปแล้วก็เหมือนโดน
อืม
อัดซ้ำกระแทกเข้าไปอีก ป้าแกก็พยายามดันตัวขึ้น แต่มันก็ไม่ไหวครับ เพราะว่าคนมันเยอะ ต่างคนก็ต่างกรูเข้ามาแย่งข้าวสารกัน
อืม ค่ะ
ครับ แล้วก็มีป้าคนหนึ่งแกก็พยายามไปดักหน้า แกก็พยายามไปกอดดักหน้าไม่ให้คนมาแย่งกัน แต่ก็ ไม่ไหวก็ไม่อยู่
อืม
แล้วเราก็ รีบบางป้าที่เขาแจกข้าวสารเขาก็เหมือนรีบโกยลงด้วย เพื่อไม่ให้แย่งกันเพื่อให้ข้าวตรงนั้นมันหมด เพื่อให้คนสลายไป สาเหตุผมคิดว่าเกิดจากข้าวสารด้วยแหละข้าวสารน่าจะแพงด้วย บางคนก็ไม่มีกินจริงๆ เขาก็อยากได้ข้าวสาร แล้วก็อีก
อืม
จำพวกหนึ่งกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าแอบฉาบฉวยมาก็น่าจะ มาทำเป็นเอาน่าจะเอาไปขายอ่ะเขาว่าผมสอบถามคุณป้านะเพราะว่าเจอเขาหลายโรงทานซะเหลือเกินคุณป้าบอก ใช่ครับ แล้วก็ดีนะวันนั้นไม่ได้เทออกหมดตะกร้ายังเหลืออีกตะกร้าหนึ่งไม่งั้นก็คงน่าจะ
อืม
เละเทะกว่านั้นนะครับเหมือนเขาเตรียมกระสอบมาเลยนะครับ
อือฮึ
กระสอบเตรียมจะใส่เลยเขาโกยลงกระสอบกระสอบกระสอบเลยครับกลุ่มนี้ครับ เพราะว่าเขาตีตัวเนียนเหมือนเป็นญาติกับพ่อแก่ข้าวสารเลยเขามานั่งรอข้างหลัง
ค่ะ
นั่ง รอแบบว่ารอจังหวะที่เขาแจกแล้วก็แบบฉาบฉวยเข้ามาเลยเงี้ยครับ ผมไปสอบถามคุณป้า คุณป้าบอกว่าคุณป้าก็ทำมาแล้ว ปีนี้ปีที่2แล้ว ก็แจกข้าวสารเหมือนกัน ปีที่แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็โดนเหมือนกันแต่ไม่ขนาดเนี้ยครับ
อืม
ปีนี้คือแบบโดนหนักมาก แกบอกว่าก็เสียความรู้สึกบ้างแหละ คนตั้งใจไปแจกข้าวสารแต่ต้องมาเจ็บตัว มันก็มีเสียความรู้สึกบ้าง แต่แกก็บอกว่าแกก็จะทำทุกปีครับ แกก็ไม่ได้จะเลิกทำอะครับ ส่วนตัวผมก็อยากจะฝากบอกว่า การที่เราไปรับทานนะครับ เราต่อแถวกันดีกว่าครับ ต่อแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ถึงคุณจะไม่ถึงคิวคุณไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราก็มีความเป็นระเบียบ ไม่ต้องไม่ให้ใครมาด่ามาว่าเราไปแย่งไปชิงเขา ขอให้ต่อแถวกันนะครับ อย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเลยครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ